สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมกับสิพามา ทำบุญนะครับ บุญข้าวสากอยู่ที่วัดบ้านถ้ำปลานะครับ วัดบ้านถ้ำปลาอำเภอสังขารจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ก็สิไปหา พ่อใหญ่ทองมีครับเพื่อว่าสิถามข้อมูลต่างๆ ว่าเกี่ยวกับประเพณีอันนี้เป็นจังไดมาจังไดเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะได้สัมภาษณ์เพิ่นนะ นี่ครับ ตอนนี้ก็สิมาสัมภาษณ์ พ่อใหญ่ทองมีเนาะครับว่าเป็นจังได สวัสดีครับ บัดนี้ผมว่าจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับประเพณี บุญข้าวสากนี่มันเป็นมาจังไดครับ มันเป็นมาจังไดในภาคอีสานเฮานี่มีมันจะมีแต่เฉพาะภาคอีสานบ่หรือว่าจังไดนะครับ จากรู้จักข้อมูลจังซี่นะครับ ครับเอาครับสัมภาษณ์เอาไปประมาณนี้
มาสัมภาษณ์อยากรู้จักข้อมูลต่างๆ กะมันก็เปลี่ยน เปลี่ยนในฮีตสิบสองลูกหล่าเปลี่ยนในฮีตสิบสองข้องสิบสี่เพิ่นว่าเฮ็ดเดือนเข้าประดับดินก็คือเดือนเก้าดับ กะเฮาก็เอาผ่านมาแล้วว่าที่นี่กะเดือนสิบเพ่งนี่เป็นบุญเข้าสากมันก็เป็นฮีตสิบสองเป็นฮีตพ่อข้องแม่ ถือมาแต่โบราณตการเพิ่นพาเฮ็ดสืบทอดมาพวกเฮากะได้เฮ็ดมาเท่าคุมื้อนี่ละมันก็เป็นประเพณีไทยอีสานของพวกเฮาฉะนั้น กะลูกหลานก็คงสิเข้าใจส่วนนี้ประเพณีไทยอีสานคือฮีตสิบสองเดือนนี่เดือนสิบเพ่งนี่กับบุญข้าวสาก ก็เอากันเบิดสู่บ้าน มันเป็นบุญใหญ่มหาศาลที่บุญเบิด ปากอาจภาคกลางภาคอีหยังอาจสิบ่คือเฮา เออกะมันก็เป็นจังซี่ล่ะกะจบลงกะ ด้วยความว่า บุญประเภทนี้นี่บุญอีสานนี่เดือนสิบเพ่งบุญข้าวสากนี่เอาเบิด เอาเบิดบ้านเอาเบิดสู่บ้านนะนะเป็นบุญใหญ่อีหลีอ้าวขอขอบ
แบบว่าภาคเดี๋ยวเดี๋ยวภาคอีสานนี่มีแบบนี้เบิดเลยบ่ครับภาคอีสาน
มีแบบนี้
ภาคอีสานหรือว่าภาคกันภาคต่างๆในประเทศไทยนี่มีแบบนี้เบิดบ่ครับ
มีแต่ว่าภาคกลางสิบ่คือเฮาอีสานเฮานี่เฮ็ดคือกันเบิดล่ะเอ้ยเฮ็ดคือกันเบิดอีสานอีสานเฮานี่เฮ็ดคือกันเบิดบุญประเภทนี้ไทยอีสานบุญข้าวสากนี่
ข้าวสาก
เขาประรับดินกับผ่านมาแล้วข้าวสากเฮานี่เอาเบิดสู่บ้านหมู่บ้านทุกหมู่เราทุกหมู่บ้านทุกชุมชนเอาน้ำกันเบิดล่ะ
ภาคกลางนี่เขาเอิ้นว่าประเพณีหยังครับในภาคกลาง
ประเภทนี้ กะข้าวสากคือกันแหละแต่ว่า เขาเขาบ่ได้ถวายร่วมคือเฮาเขาถวายเป็นองค์เออถวายเป็นองค์เฮานี่ถวายองค์ร่วมไปเบิดบ่ได้ถวาย เอ่อเป็นองค์คือภาคกลางภาคกลางเขาสิจองว่าผู้นี้จกสลากคือผู้นี้จองไปจกไปแบบ ถวายเป็นองค์เป็นองค์ไปเลยมันก็สลากนี่ มันเป็นสลากพัดนี่จกสลากกันเถือกกับถวายเพิ่นไปเฮานี่ถวายร่วมไปเบิดอีสานเฮานี่เป็นจังซั่นประเภทนี้ไทยอีสานเฮาเป็นจังซั่นเบิด ลูกหลานเด้อเจือไอ้จำเอาเออสืบทอดต่อไปประเภทนี้ไทยอีสานของเฮานั่นให้ยึดเหนี่ยวไว้อย่าทิ่มอย่าป่าอย่าไล่มันเป็นประเภทนี้อีหลีอีหลีของชาติไทยของเฮาอีหลีบุญข้าวสากนี่เป็นเบิดบ้านเป็นเบิดทุตำบลทุอำเภออ้าวขอขอบคุณหลายๆขอบคุณ
ครับผมขอบคุณนี่คือข้อมูลจาก พ่อใหญ่ทองมีนะครับ ผู้อาวุโสในบ้านทำปานี่แหละครับตอนนี้ก็มีการเพิ่นก็ บริจาคทำบุญกันไปเรื่อยๆนะครับโซนนี้เนาะ
เดี๋ยวนี้กำลังห้อมกันห้อมกันถวาย
เดี๋ยวสิ ครับ
สลากพัดนะเขาเขาสากเอา
ครับสลับ เดี๋ยวผมไปทางอื่นจังหน่อยครับ
เอาไปสัมภาษณ์ไปละ
เป็นยังไงครับมามาทุกปีบ่ครับมาทุกปีบ่ครับงานนั้นบุญก่อสร้าง
มาทุกปีตัวมันเป็นบุญใหญ่เนาะทั่วประเทศไทยบุญข้าวสากอะ บ่ได้เว้าได้กล่าวก็เปลี่ยนเบิด บ่คือบุญอันเดือนเนี่ยบ่คือบุญกฐินบุญ อีหยังเนี่ย
ทำบุญหา ผู้ที่ ลมเสียหายใจเสียจากแล้วเนาะ
เออ
ส่วนส่วนกุศลเนาะ
ต่างคนต่างอยากอุทิศหาผู้ตายบุญแนวจังซี่
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์พายิ่งจังหน่อย สวัสดีสวัสดีครับสัมภาษณ์จังหน่อยเฮาครับ
สวัสดีค่ะอิหยังนี่
บุญก่อสร้างเป็นไงบ่เรื่องบุญก่อสร้างเนี่ย
เอา บุญข้าวสาก
โอ้บุญข้าวสากบุญข้าวสากกั
เออ
คนหลายบ่
ดีอยู่ตัวคนหลายอยู่เต็มบุญประเพณีอีสานพ่อแม่เฮาเออ
ก็เป็นงานประเพณี เออเป็นบุญประเพณีอีสานเฮา
แต่เกิดมาพุ่นเนาะ อืมพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดพาสร้างเออ
เออ
ก็นำมาแต่โบราณพู้นแหล้วมาแต่
กะ เออ เออ พ่อแต่แม่เนาะ
แต่พ่อแต่แม่เฮาแต่โบราณพู้น
เป็นไงเขาประดับดินหลายบ่คนมา
หลายอยู่คือกันอยู่เดี๋ยวหาอยู่บ่เห็น
บ่ได้มา
ว่า บ่ได้มาบุญข้าวสากประดับดิน
เอากะ ปาละบ่ได้แล้ว
อืมปาละบ่ได้บุญอันนี้เนาะ
ข้าวสากก็บ่รับดินนี่เฮาเฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่เฮาเนาะ
อืมพ่อแม่พาเฮ็ดพาสร้างเนาะเออ ก็นำฮอยพ่อแม่มาจนบัดฮอดกระทั่งเดี๋ยวนี้ล่ะ <laughs> เออจนฮอดปัจจุบัน
แม่น อันเรามาวัดมันก็ได้บุญข้าวสากว่าดินยาปานแหมให้มาตลอด
เออ เออ อืม มาตลอดพ่อแม่บ่มีก็ได้เออ
เออ แม่น
มาทำทานหาพ่อหาแม่ได้บุญเด้อเออ
ได้บุญได้กุศล
เออ
พ่อแม่เฮาก็สิมา
เออ เออ
ฮอดเวลานี่ก็สิมา
เวลานี้ก็มา
นี่ก็คือเสียงจาก ผู้เพิ่นมาวัดในมื้อนี้นะครับ เป็นไงเฮาทางนี่ สัมภาษณ์จักหน่อย
แม่แม่แม่บุญข้าวสาก
แม่บุญข้าวสากถามประเพณีอีสาน
เป็นไงมามื้อนี้
เออบุญประเพณีเฮา
นี่เฮาเป็นไงบ่
เออ
ประเพณีพ่อแม่พาทำ
ประเพณีบุญข้าวสากจ้า ประเพณีโบราณบ้านเฮาพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างมาเฮาเป็นลูกหลานรุ่นใหม่เฮาก็ก็สืบทอดเจตนารมณ์ของพ่อของแม่แบบว่า เฮามารำลึกถึงบุญคุณเพิ่นจ้าพ่อแม่พาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดคิดถึงแบบบรรพบุรุษที่เพิ่นแบบ เสียชีวิตจากเฮาไปแต่ว่าเฮาก็นึกถึงบุญคุณเพิ่นสิมาจ้าก็เลยมาเออเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลหาเพิ่น ค่ะ
เขาประดับดินนี่มาบ่เขาประดับดิน
มาจ้ามามาทุกบุญเลยจ้า
คนหลายบ่
หลายอยู่จ้า
คนหลายเนาะ
จ้า
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราสิเบิ่งบรรยากาศ บริเวณวัดในวัดสักก่อนนะครับว่าเป็นจังไดนะครับ สำหรับช่วงนี้คนก็มาหลายนะครับมาให้ว่า เต็มวัดเลยนะครับช่วงนี้ มื้อนี้ช่องช่างสารช่องนี้พี่สไตล์ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศงาน
อิมินา สกการเรนะ ตังพุทธังอภิ
เดี๋ยวอาจารย์สนิทนะครับ
ยามะ อิ มินาส
ตอนนี้กำลังสิพระเทศน์นะครับ
กา เรนะ ตังธัมมังอภิปูชยา
โอ้เทียบเตอร์กับมาตัวนี้ เห็นเห็นกันจะทางเฟซ
มะ อิมินาสกการเรนะ
มาแล้ว
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สาธุมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา เยสะเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มะภะคะวะโต อะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ครับสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับนี้ก่อนก็พอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ